ไมเราเคยทำผิดแล้วเขาอภัยให้ล่ะ แล้วทำไมถึงคราวที่เขาทำผิดแล้วเราถึงรู้สึกอภัยให้ไม่ได้ล่ะ พี่น้องอย่าลืมนะ วันที่เราไปยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ความดีและความไม่ดีของเราเนี่ยถูกขึ้นตาชั่งเนี่ยทุกเม็ดทุกหน่วย ถูกเอาขึ้นตาชั่งหมดเลย ที่เราได้สะสมเอาไว้แล้วบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยแม้กระทั่งหยิบกิ่งไม้ที่มันขวางทางเดินเนี่ยออกจากเส้นทางสาธารณะก็ได้ถูกบันทึกเป็นความดี คิดว่าฉันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเอ้ยฉันจะเป็นคนดี ถ้ามีโอกาสฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แม้กระทั่งความคิดอัลลอฮ์ยังทรงเมตตาให้มาลาอิกะฮ์ด้านขวาเนี่ยจดบันทึกความคิดดีของเราอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชม ย้อนกลับมาที่ตัวเรา เวลาที่คนในครอบครัวเนี่ยอาจจะทำความผิดพลาด ดึงมันออกมา ลิ้นชักที่บรรจุความจำแห่งความดีของคนที่อยู่ในครอบครัว วางมันอยู่บนตาชั่ง ชั่งน้ำหนักดูว่าความผิดพลาดของเขาหรือเธอ กับความดีที่เธอทำมาตลอดเนี่ยอะไรมันมากกว่า อะไรมันนานกว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยมันอยู่บนความผิดพลาดทั้งนั้น แต่เวลาที่คนอื่นผิดแล้วเราไม่ผิด เรามักจะลืมตัวเอง และคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ซะเหลือเกิน ครอบครัวเนี่ยจะแบบจะชนะกันตลอดมันก็ไม่ใช่ บางทีเนี่ยหลับตาข้างหนึ่งก็ได้นะฮะบางทีคู่ชีวิตเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าผิดก็ไม่ต้องไปขยี้ครับ จะไปขยี้ทำไมอ่ะหัวใจมันบอบบางถูกไหมแล้วทุกครั้งที่เราพบเจอความผิดพลาดของคู่ชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม นอกเหนือจากการที่นึกถึงความดีที่เธอได้ทำนะหรือที่เขาได้ทำนะ ต้องนึกถึงชีวิตคู่ที่เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตกันมาว่า เราเองเคยทำผิดกับเขาไหม ก็จะพบกับคำตอบว่าจริง ฉันเคยทำผิด แล้วทำไมเราเคยทำผิดแล้วเขาอภัยให้ล่ะ แล้วทำไมถึงคราวที่เขาทำผิด แล้วเราถึงรู้สึกอภัยให้ไม่ได้ล่ะ